เปิดตำนานไหโบราณ เครื่องปั้นดินเผา 4,000 ปี สุดล้ำค่ามรดกไทย
เย้ อัปเดตกับเรื่องราวของวัฒนธรรมที่เลิศหรูมากนะคะทรงคุณค่าด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นวัฒนธรรมทางภาคใต้ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์มีแต่คนให้ความรักแก่กันนะคะแต่ก็จะมีคนอยู่บางประเภทที่จะมอบพิษให้คนอื่น
ครับ อืม
ทีนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องมาสำรวจกันนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวัฒน์สันเปล่งศิริวัฒน์และคุณปุ๊พัชรินทร์นาทองบจรัตน์ใน360 องศานิวโชว์
สวัสดีค่ะ 310 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผม และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้แบบนี้ครับ
เป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการเรานะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตและกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ใช่แล้วครับ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
และผู้ตัดสินนั่งรอแล้วก็หล่อมากๆวันนี้นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
วันนี้คึกคักมากๆ เพราะว่าต้องเอาใจน้องๆหน่อยนิดนึงนะคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าน้องๆมาไกลมากจากจังหวัดสกลนค
สกลนครครับผม
ร
ว้าว
ซึ่งจังหวัดสกลนครเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่ค้นพบวัตถุโบราณเยอะมากครับพี่ปูครับ
ใช่ค่ะเครื่องปั้นดินเผายุคเดียวกับบ้านเชียงนะคะ 4,000 กว่าปี
โอ้ครับ
แล้ววันนี้นำมาเป็นโชว์ด้วย
ใช่ครับซึ่งที่เอามาโชว์ในวันนี้คือไหครับอาจารย์ก๊อฟครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหเนี่ยไม่ใช่มาโชว์ธรรมดาเพราะว่าเป็นการนำมาโชว์ร่วมกับการแสดงนาฏศิลป์ที่สร้างสรรค์จากการขุดพบวัตถุโบราณด้วยครับอาจารย์
ใช่มีที่มาที่ไปแล้วก็มีดราม่าด้วยต้องรอติดตามกัน
ใช่ครับอันนั้นคือซ่าแซบโชว์ครับและในช่วง
ค่ะ
News Update ครับลดค่าไฟ 40 สตางค์เป็นนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งกกพ.พร้อมสนับสนุนครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะมาสำรวจกันว่าคุณเป็นคนพิษหรือเปล่าคนพิษคืออะไรนะคะติดตามในรักสุขภาพ360องศาวันนี้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับอาจารย์ก็พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
น้องๆพร้อมนะครับ
น้องๆ
ท่านผู้ชมพร้อมรออยู่แล้วเราไปพบกับโชว์ที่ชื่อว่ารอยไหในช่วง360องศา
ซ่าแซ่บโช
ซ่าแซบโชว์
ว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โหปรบมือครับ
โอ้โห
เรียกว่าดูเพลินเลยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ 360 องศานิวโชว์นะคะ ขอต้อนรับน้องน็อต น้องเอ๋ย น้องเอื้อ น้องแพร น้องเต็นนะคะ น้องมิ้น น้องวิว แล้วก็น้องมิ้นค่ะ จากโรงเรียนแวงพิทยาคม จังหวัดสกลนคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โหเมื่อกี้อินไปกับโชว์เลยครับตอนที่น้องๆแบบแสดงอยู่ตอนสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ
อินไปกับโชว์ ใช่ค่ะ
อาจารย์ก๊อฟครับ ขอคำคมวรรคทองครับ
<coughs> ยังเศร้าไม่หาย
อุ๊ย เอาทิชชู่ไหมคะ
เอายา
เอาทิชชู่นะ
ขอหน่อย นะงั้นขอให้คำคมวรรคทองครับว่าเปิดตำนานไหโบราณ เครื่องปั้นดินเผา 4,000 ปี สุดล้ำค่ามรดกไทย
เย้เอาละค่ะ แต่ว่าที่มาที่ไปของโชว์นี้นะคะ มาได้อย่างไรสักครู่เราจะกลับมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะคะว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับ360องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ
ว้าวว้าวว้าวว้า
360 องศานิวโชว์และช่วงนี้
ว
360 องศาทอล์กโชว์นะคะ เราอยู่กับโชว์รอยไหจากโรงเรียนแวงพิทยาคม จังหวัดสกลนครนะคะ และตอนนี้อยู่กับผู้สนทนาของเราที่จะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอฟได้ตัดสินว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ ท่านผู้อำนวยการขจรเดชสิริวานกนะคะ รวมทั้งคุณครูมาโนชจันทร์สว่างค่ะ ครูโฟกนะคะ รวมทั้งน้องเอื้อน้องวิวแล้วก็น้องน็อตด้วย สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆอีกครั้งครับ
ประทับใจมาก ๆ เลยกับโชว์ชุดเมื่อกี้นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปกลั่นข้อมูลครับต้องให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองที่ว่าเปิดตำนานไหโบราณเครื่องปั้นดินเผา 4,000 ปีสุดล้ำค่ามรดกไทยช่วยขยายหน่อยครับ
คือเครื่องปั้นดินเผาที่พบในตำบลแวงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเดียวกับศิลปะบ้านเชียงนะครับซึ่งบ้านเชียงเนี่ยอายุประมาณ 6,500 ปีแต่ว่าโรงเรียนบอกว่าค้นพบประมาณ 4,000 ปีที่อายุของเครื่องปั้นดินเผาซึ่งถือเป็นมรดกไทย ที่ได้มรดกโลกเพราะว่าบ้านเชียงนั้นได้มรดกโลกในปี 2535 เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโชว์ที่แสดงความล้ำค่าของโรงเรียน
อืม
นะครับแวงพิทยาคมครับ
ค่ะ
ครับผม
อา
นั่นก็คือการขยายคำคมวรรคทองและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับพี่ปูที่เราจะมากลั่นข้อมูลครับ
ใช่ค่ะ ค่ะกลั่นข้อมูลว่าโชว์นี้นะคะมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างเบื้องต้นเลยนะคะที่มาที่ไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ชมไปก็จะร้องไห้ตามไปมีช็อตที่แบบว่าดราม่าด้วยตรงนั้นคือเป็นที่มาที่ไปของโชว์นี้หรือเปล่ายังไงคะครูโฟกค่ะ
ครับก็ขอก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโรงเรียนของเรานะครับ ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็น สถานที่ที่เป็นการฝังศพของคนยุคโบราณนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อตั้ง โรงเรียนนะครับเราก็มีการขุดค้นพบ กระดูกแล้วก็มีไหนะครับที่เราเชื่อว่าไหน่าจะเป็นเครื่องอุทิศให้กับหลุมศพครับเราก็เลยเป็นที่มาของการแสดงชุดรอยไหครับ
อ๋อเพราะว่าอยู่ด้วยกันเลยกับโครงกระดูกอ๋อค่ะ
ใช่ครับเขาจะฝังเป็นเครื่องอุทิศครับ
ค่ะ
ครับผมก็แสดงว่าตอนนั้นที่เราขุดพบเนี่ยเจอกระดูกก่อน
เจอกระดูกครับแล้วก็เจอไหด้วย
แล้วก็เลยขุดต่อแล้วก็ไปเจอไหแล้วก็เลยนำมาเป็นโชว์ของเราในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าโชว์นะคะมีความจุดเด่นมากๆเลยเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รวมทั้งผิวด้วยนะคะอยากถามน้องวิวเลยค่ะว่าทำไมต้องผิวสีนี้ยังไงคะ
เป็นการคาดเดานะคะ เพราะว่าคือยุคแต่ก่อนอาจจะ อยู่ในถ้ำเนาะก็
อืม
อาจจะผิวสีนี้แล้วก็ชุด ได้แรงบันดาลใจมาจากดินค่ะ ชุดอาจจะเปื้อนดิน เพราะว่ายุคสมัยก่อนอยู่ในถ้ำอยู่ในดินค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ ก็เลย นำมาสร้างสรรค์เป็นชุดนี้แล้วก็ พอกผิวสีนี้ค่ะ
อาผิ
ประมาณนี้ค่ะ
อืมครับผม
วสีนี้เลยค่ะ
เรามาถามความรู้สึกน้องๆบ้างครับเชิญเลยครับทีละคนเลย
ค่ะน้องเอื้อครับ
ค่ะนะคะหนูก็ขออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวสกลนครนะคะ เที่ยวสกลนครของเรานะคะ มี วัดหลวงปู่มั่นค่ะ แล้วก็หลวงปู่ฟันนะคะ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวใกล้ๆกับโรงเรียนของเรานะคะ นั่นก็คือ ปราสาทขอมหรือว่ากู่พันนาของเรานี่เองค่ะ
อ๋อ
ครับก็ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาค่ะน้องน็อตครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ครับส่วนตัวผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาออกรายการเป็นรายการทีวีแรกที่ติดต่อมา
<chuckles> ค่ะ
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับ ครับผมเอาล่ะครับ
ค่ะแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะน้องน็อตหล่อมากเลยนะผิวสีเข้มเลยนะ
มาถึงคำถามที่ต้องถามเลยครับซอฟต์พาวเวอร์ของรอยไหครับส่งผลต่อความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผอค่ะ
ครับซอฟต์พาวเวอร์ของ แวงพิทยาคมรอยไหชุดนี้นะครับก็คือเป็น พลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ของเด็กยุคใหม่นะครับที่จะ แมทชิ่งระหว่างงานศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น
ครับ
นะครับเพื่อสื่อสารให้กับสังคม แล้วก็เด็กจะได้ฝึกหลายๆอย่างในการเรียนรู้ด้วยครับ
ค่ะก็คือน้องๆมีส่วนร่วมกับ
ครับผม
มีส่วนร่วมครับ
โชว์นี้ทุกกระบวนการเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ทุกอย่างการทำชุดนะครับ การออกแบบท่าเต้น
ค่ะ
การเลือกเพลง
ค่ะ
นะครับ จนได้มาเป็นชุดรอยไหนี่ครับ
แล้วเห็นว่าได้รับรางวัลด้วย
มีรางวัลเหรียญทองระดับที่หนึ่งครับเหรียญทองของการแข่งขันศิลปหัตถกรรมล่าสุดครับ
โอ้ ค่ะ
เอาละครับนั่นคือการกลั่นข้อมูลครับอาจารย์ก๊อฟถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินแล้วครับ
ครับ คือต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้ผมตัดสินด้วยเส้นเรื่องนะครับ จุดแรกก็คือว่าศิลปะบ้านเชียงเนี่ยเป็นมรดกโลก และก็ในบริเวณของจังหวัดสกลนครเนี่ยจะมีศิลปะที่อยู่ในยุคบ้านเชียง โดยเฉพาะยิ่งอำเภอ
สว่างแดนดินค่ะ
สว่างแดนดิน และที่สำคัญก็คือตำบลแวงเนี่ยบ้านสร้างคู่เนี่ยจะเป็นแหล่งที่ค้นพบนะครับ เพราะนี่คือความภูมิใจของโรงเรียน เพราะว่าค้นพบ ซากมนุษย์โบราณ และเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยที่บริเวณโรงเรียน ผมถือว่านี่คือการเอาซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาอยู่ในระดับโรงเรียนนะครับ จุดแรกก่อนก็คือว่าศิลปะบ้านเชียงเนี่ยเขาบอกว่าสมัยตอนกลางจนถึงตอนปลายเนี่ยจะใช้เครื่องปั้นดินเผาสีนวลแล้วก็มีเส้นสีสีแดงนะครับ ซึ่งรูปทรงเนี่ยผมเชื่อว่าจำลองมาครบนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญมากสำหรับโชว์ชุดนี้คือการจินตนาการของการตีความ
ค่ะ
ซึ่งการตีความคือเลือกสี earth tone ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเข้าใจเลือกสี
ค่ะ
earth tone สองนี่เครื่องประดับแล้วก็มีการปักขนนกเนี่ยมันดูเหมือนอินเดียนแดงอ่ะ
อืม
<laughs> ผมมีความรู้สึกงั้นแต่ว่าผมก็ไม่รู้เขาจินตนาการยังไง แต่ว่ามันก็โอเคนะดูโบราณนะฮะเพราะท้ายสุดสิ่งที่ออกมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตื่นนอน แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือไปตักน้ำถ้าตักน้ำออกมาชัดเจน แล้วก็เสร็จเอาน้ำลงไปในบ่อ คือมันเป็นจินตนาการของความเป็นนาฏศิลป์ที่ไม่ได้รำมาก แต่เป็นความเป็นไทย ดนตรีเนี่ยเริ่มจากเช้าตื่นนอนเช้ากลางวันเนี่ยคึกคักเป็นภาษาอีสาน แต่ตอนจบที่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยความเศร้าเนี่ยซึ่งดราม่าดีๆแววตาทุกคนเศร้าจริงๆนะครับ และที่สำคัญคือจุดสำคัญมากคือผมชอบรายละเอียดตรงที่ว่า เมื่อเอาดินกลบเนี่ยเขาไม่ลืมเอาสร้อยลง
อ
อืม
กับถอดกำไลลง
า
ครับ
นั่นหมายว่าในการขุดพบซากมนุษย์โบราณเนี่ยจะค้นพบเครื่องประดับในหลุม
ค่ะ อาใช่
ซึ่งแน่นอนว่านอกจากแต่งแล้วเนี่ยยังเอาเครื่องประดับลงไปนะครับเพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นโชว์ที่มีความละเอียดอ่อนละเมียดทุกอารมณ์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากจังหวัดสกลนครเนี่ยมีคนมาเที่ยวประมาณ1,700,000 คน สร้างรายได้ประมาณ 2,400 ล้านบาท และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายโดยเฉพาะยิ่งคนใฝ่ธรรมะจะไปสกลนครนะครับ อันนี้คือชัดเจนที่สุด แต่ว่าโชว์ชุดนี้เป็นการแสดงถึงพลังของจังหวัดสกลนคร ที่ทำให้คนรู้จักว่าสกลนครเป็นเมืองโบราณมีศิลปะบ้านเชียงนะครับ และเป็นจุดสำคัญมากๆคืออำเภอสว่างแดนดินนั้น เป็นเมืองโบราณมีศิลปะบ้านเชียง แต่ที่สำคัญที่สุดคือนี่คือโชว์แรกที่ทำมา 3 ปี ที่เป็นการแสดงซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียน เพราะว่าที่ไหนที่เป็นบริเวณของชุมชนศิลปะบ้านเชียงหนึ่งในนั้นคือ
อืม
ตำบลแวงแวงพิทยาคม เพราะฉะนั้นขอตัดสินครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
โอ้โฮ โอ้โฮ
เอาละครับ น้องๆครับเชิญมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ ว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังบารังฮอตครับผมเชิญเลยครับ
มาทางนี้เลยค่ะมาด้านกันทางนี้นะคะท่านอาจารย์ก๊อฟบอกว่าเป็นหนึ่งในโชว์ในรอบเกือบ3ปี เป็นโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ โชว์รอยไหจากโรงเรียนแวงพิทยาคม จังหวัดสกลนคร โชว์ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของวัตถุโบราณเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณแบบนี้ 4,000 กว่าปี วันนี้ได้อะไรคะ
การค้นพบซากโบราณนั้นพบว่าผู้หญิงในบ้านเชียง ส่วนสูงเฉลี่ยประมาณ 150-157 เซนนะครับ คัดมาดีเหลือเกินขอมอบให้ครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
มาดีมาก
สุดยอดได้กรอบทองเลยนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ก๊อฟมอบให้นะครับ
ดีเลยครับผอครับ
ค่
ยินดีนะครับ
โอ้ดีใจด้วยมากๆ
ะขอแสดง
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมา
ผอถือเลยครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ากับ News Update แล้วก็รักสุขภาพ
ครับ
360 องศาครับ
ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ เลยนะคะ แม้แต่ตัวนักแสดงที่อาจารย์ก็บอกค่ะว่าโหตัวก็คือบอกว่าเหมือนคนยุคโบราณเลยจริง ๆ นะคะ วันนี้ภาคภูมิใจมาก ๆ กับโรงเรียนแวงพิทยาคมจังหวัดสกลนครกับรอยไหวันนี้ได้ไปเลยเต็มๆ
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุด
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 ปัง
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 พลัง
พลังฮอต
พลังฮอต
ฮอตค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศา New Show และช่วงนี้ News Update นะคะ
ครับ
อัปเดตกับเรื่องราวของวัฒนธรรมที่เลิศหรูมากนะคะทรงคุณค่าด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นวัฒนธรรมทางภาคใต้ค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ได้ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ และก็อีก 5 จังหวัดชายแดนใต้ จัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อโชว์อัตลักษณ์วัฒนธรรมชายแดนใต้ค่ะ ในงานเทศกาลเสน่ห์วัฒนธรรมเซนิ Cultural Festival นั่นเองนะคะ โดยเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ 5 จังหวัดชายแดนใต้นั่นก็คือนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาและก็สตูลนะคะ งานนี้ร่วมกันผลักดัน และก็ขับเคลื่อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมชายแดนใต้ เพื่อที่จะให้คนทั่วไปได้รับทราบนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ การจัดงานมีทั้งริ้วขบวน มหกรรมอัตลักษณ์วัฒนธรรมชายแดนใต้ในรูปแบบของขบวนนะคะนำวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านในราชสำนักภาคใต้หรือว่าราชสำนักมาลายูในสมัยโบราณที่หาดูได้ยากนะคะ โดยการแต่งกายของผู้เดินขบวนก็แสดงถึงการแต่งกายชนชั้นสูงของราชสำนักมาลายูในยุคเก่านั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่คึกคักมากๆแล้วก็มีการจัดตลาดนัดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยซีพอร์ตด้วยนะคะของ
ครับผม
5 จังหวัดชายแดนภาคใต
ครับผม้
ค่ะ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งครับข่าวเรื่องค่าไฟครับนายภูพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพนะครับโฆษกกกพ.
เปิดเผยถึงกรณีที่นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่าแนวทางการลดค่าไฟลง 17 สตางค์ต่อหน่วยเหลือ 3.98 ต่อหน่วยนะครับ 3.98 บาทต่อหน่วยตามข้อเสนอของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเสี่ยงนะครับถูกผู้ผลิตไฟฟ้าฟ้องร้องและเลือกการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผลิตไฟแทนคาดว่าค่าไฟจะลดลงได้เกือบ 40 สตางค์นะครับข้อเสนอเกี่ยวกับแนวทางการปรับลดค่าไฟ 17 สตางค์ต่อหน่วยของกกพ.เป็นเรื่องนโยบายต้องหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่ากกพ.บอกพร้อมสนับสนุนครับผม
ค่ะ และนี่คือ News Update วันนี้นะคะ และช่วงต่อไปรักสุขภาพ 310 องศามาสำรวจกันนะคะ ว่าคุณเป็นคนพิษหรือเปล่า
เดี๋ยวไปคุยกันในช่วงรักสุขภาพ
ค่ะ 310 องศาค่ะ
360 องศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพ
360 องศาครับ
310องศาค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์มีแต่คนให้ความรักแก่กันนะคะแต่ก็จะมีคนอยู่บางประเภทที่จะมอบพิษให้คนอื่น
ครับ
ทีนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องมาสำรวจกันนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร
ใช่แล้วครับ
คุณเป็นคนพิษแบบ externalizer หรือเปล่านะคะ ชื่อนี้ก็คือไม่มีคำบัญญัติแบบว่าเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยครับผม
ใช่ก็เลยต้องเป็นทับศัพท์ไปเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่เคยได้ยินประโยคไหมคะว่า ถ้ามัวแต่โทษตัวเองแล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิด
ครับ
นะคะ ตรงนี้ก็เลยจะชวนมาคิดกันว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคือไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือพฤติกรรมที่เรียกว่า externalizer เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือชอบแสดงออกทางอารมณ์ ระบายความรู้สึกทุกอย่างต่อคนรอบข้างนะคะ
ครับ
เมื่อใดที่เป็น ผู้ที่เป็นแบบนี้ก็คืออาจจะสังเกตก็คือว่าเวลามีปัญหาชอบโทรหาเพื่อนแล้วก็ชอบพูดชอบเล่า อย่างนั้นอย่างนี้ระบาย
ครับผมจริงๆจริงๆ
เขาเรียกว่าระบายมากเกินไป
จริงๆการระบายมากเกินไปเนี่ยเป็นโทษ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องมองดูตัวเองอยากให้ทุกคนย้อนกลับมามองดูตัวเองด้วยวิเคราะห์ตัวเองด้วยนะครับว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ชอบพูดปัญหาตัวเองซ้ำๆทำให้เสียบรรยากาศนะคะ แทนที่จะพูดแต่เรื่องดีๆให้กันใช่ไหมคะ
ครับผม
หรือไม่ก็การโทษคนอื่น โทษสิ่งแวดล้อม อะไรเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็โทษคนอื่นไปก่อนเลย แบบนี้มองทุกปัญหาที่เกิดขึ้นว่าแบบว่าไม่เป็นความผิดของตัวเองเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือชอบเรียกร้องความสนใจ
ใช่ครับ
หรือว่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยก็คือเราจะมาฝึกตัวเองอย่างไร แก้ปัญหากันนะคะ ต้องฝึกนะคะ มี 3 ข้อง่ายๆ ก็คืออย่างแรกก็คือฝึกฟังตัวเองก่อน
ครับ
ฟังตัวเองก่อนที่จะพูด
ฟังก่อนว่าเราคิดอะไรยังไงออกมา
จะระบายอะไรออกมานะคะแล้วก็ข้อที่
ครับผม
2 ก็คือลอง
เขียนก่อนพูด
จดบันทึกอารมณ์ตัวเอง
ครับผม
คือพอฟังมันก็ได้หยุดคิดไง พอเราหยุดคิดปุ๊บก็คือเราก็จะได้แบบลองมาเขียนระบายอารมณ์ตัวเองนะคะว่า บันทึกลงไปว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ เทคนิคการสูดลมหายใจแบบลึกๆ เมื่อเจอสิ่งมาเร้าก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ก็สูดหายใจไว้ก่อนนะคะ ก็ฝึกแบบนี้ค่ะง่ายๆ ถ้าไม่อยากพ่นพิษนะคะ ต้องฝึกจิตของตัวเองนั่นเองค่ะเอาละค่ะ
ครับผม
และตอนนี้เราก็อยู่กับโชว์รอยไหนะคะ จากโรงเรียนแวงพิทยาคม จังหวัดสกลนคร ที่วันนี้ได้ไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย้
สุดยอดมากครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีนะครับเวลา
ค่ะ
10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 กับรายการ360 องศานิวโชว์
310 องศานิวโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอดครับ
บ๊ายบาย